Run away. สั่นๆหนาวหนาว เนี่ย เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
I like this cool. This one's warm to me.
ไป น้องจะกินอะไร
I don't know.
กินแพนเค้กป่ะ
No. I don't know.
ไปเลย
Wait, why aren't you doing it?
You do it.
But I want to draw. Wait. Wait.
ที่การกินครัวซองของน้องสมใจค่ะจะต้องใส่ช็อกโกแลตชิพเข้าไป แล้วเดี๋ยวก็ไปใส่ไมโครเวฟนะคะ กลายเป็นครัวซองรสช็อกโกแลต เป่าเองดิ
No.
เป่าเองได้แล้วโตแล้ว
Swimsuit. It's too tight.
เอาไว้เลย get rid ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเอาป้ายออกแล้ว
ไปออกแล้วแล้ว
ป้ายออกแล้ว return ไม่ได้แล้วค่ะ กาแฟของหม่ามี้กินปะกินกาแฟปะ ไม่เอากินปะ อ่ะ เอาไมโลปะ เอาไมโลค่ะ
Pink milk.
Pink milk นมเย็น นมเย็นต้องรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมคะ
No. สบายดีไหมคะ คิดถึงกันนะ
คิดถึงจังค่ะ
จังค่ะ
คิดถึง
คิดถึง
จังค่ะ
จังค่ะ
อ่ะ จะทำให้กินดีๆลูก เดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนเราไปเล่นน้ำกันไหม ไปว่ายน้ำป่ะ ไปว่ายน้ำค่ะ
ไปเลยเลยค่ะ
ว่าย กินแล้วไปแต่งตัว ทำหน้าเป็นลูกหมาเลย ว่ายน้ำน้องสมใจ เชอรี่ ทำไมอ่ะ นี่ตัวนี้ หอยค่ะ หอยเรียกหอยก่อน พูดหอยก่อน
หอย
หอย ใส่โปรตีให้ยายดูหน่อยค่ะ ใส่ยังไง รูปอะไรเนี่ย รูปอะไรบอกยาย
ฟลามิงโกค่ะ Blackpink, but maybe just
เป็นใครคนเนี้ย โรเซ่ป่ะ
Yes, Rose. Rose, yay.
โรเซ่
Okay, let me get the other thing.
ยายรู้จักแบ็คพิงค์ป่ะคะ
I just popped off the can. Rose. Aunt Rosie.
ถามยาย
ยาย
รู้จักแบ็คพิงค์ไหมคะ
คิดถึงยาย
ค่ะ
What?
แปรงฟันค่ะทำดีๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Lemieux Family นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปส่งน้องสมใจกันนะคะที่โรงเรียน ไปด้วยกันค่ะ ไปขึ้นไปค่ะ Did you buckle up?
Yeah.
โอเคแดดยังไม่ออกอ๋อแดดมาแล้ว ตอนแรกแดดไม่ออก อากาศก็เย็นนะคะ 64 องศาฟาเรนไฮต์ ไม่รู้เท่าไหร่เซลเซียส จะไปเล่นน้ำมาหนาว ต้องรอแดดออกมาก่อนนะน้องนะ นี้ 11 โมงจะครึ่งนะคะ เดี๋ยวบ่าย 2:15ไปรับที่โรงเรียน แล้วก็ 3 โมงไปเล่นน้ำที่สระในอพาร์ตเมนต์นะคะ ถ่ายวิดีโอให้อามีได้ไหมเนาะ
I'm gonna be singing.
You gonna be singing <laughs> ขอให้ช่วยถ่ายวิดีโอให้หน่อย จะร้องเพลงค่ะมามี
So hard to believe.
So hot โอเค ร้องดังๆนะไม่ได้ยิน
Yeah.
ตอนนี้ก็มาถึงที่โรงเรียนน้องสมใจแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะให้ดูชีวิตน้องสมใจนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงมืดนะคะ ว่าทำ3 โมงแล้วนะคะ กลับมาจากโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปที่สระว่ายน้ำกันนะคะ
I really need to swim soon, right?
Swim lesson ยังว่ายน้ำไม่เป็นต้องเรียนว่ายน้ำก่อนค่ะ
Well, Mom, actually, in the hot tub I can actually stand if I tiptoe.
อือหือ
Really quick.
มาค่ะวันนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ มีแค่เราสองคนดีมาก <laughs> สนุกไปเลยนี่น้องสมใจไปแล้ว โอ้โห กระโดดใหญ่เลย มีความสุขสุดๆ
So cold now. Now it's cold. Maybe I'll fix it a little later.
Maybe เย็นเจี๊ยบเลย
Cool. This one's warm to me.
No, it's not warm, it's cold.
Once I get used to it, it's warm.
อาจ้าจ้าจ้าโอ้โห วิ่งไปวิ่งมาค่ะน้องสมใจสระเล็กสระใหญ่ไก่ทอดค่ะ
Oh, yay!
ไก่ทอด
Watch Raya every Tuesday. Do you know why?
ทำไมคะ
The dragon says Tuesday.
<laughs> หยิบทีละชิ้น ไปเล่นน้ำสนุกป่ะวันนี้
อืม
สนุกป่ะคะสนุกค่ะ
ค่ะ
นี่ข้าวเหนียวสำเร็จรูปนะคะ1 นาทีในไมโครเวฟเรียบร้อยง่ายดาย มาเนาะมากินข้าวเหนียวกับไก่
Can you just put right here?
อือหือนี่ข้าวเหนียว
Just a little bit. That one.
อร่อยปะ
อืม
ชอบปะคะไก่อะ
ชอบไก่
ชอบไก่ทอดค่ะ
ชอบไก่ทอดทอดค่ะ Is this real chocolate? Huh.
Run away.
Dad, get me, Dad? Dad? Try to get me? Dada?
ดาดาไม่อยู่
He is. He is.
ออกมาแล้ว ออกมา ดาดาไม่อยู่
What funny.
พี่ชอบพี่
He is. Oh, now I see. Busted.
Busted, Mom.
I know he's over there.
นอนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปนอนค่ะ นอนให้ดูหน่อย Good night. Night night.
อย่าลืมกดไลค์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Love you.
Love you.